ค่ะใหญ่มากเวอร์ขอชิมหน่อยนะ หวานมาก
ไม่ใช่แค่หวานนะคะ
Yeah.
ตัวใหญ่
I got these down over this side.
เท่าหน้าเลยค่ะทุกคน
โอ้
วันนี้ด็อกไปเก็บหอยแมลงภู่มาอีกแล้วจ้า
Oh, Jesus.
พอดีวัน นี้เราแวะไปหาด็อกที่บ้าน
It'll be all in the mussels as well.
ค่ะด็อกก็เลยแบ่งหอยแมลงภู่ใหญ่เท่าหน้ามาให้เจ๊กิมด้วยจ้ะ
I've already had some.
น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องเข้าแล้ว
ตอนแรกคุณผู้ชายไม่เอานะคะ เพราะว่าไม่ชอบกินหอยแมลงภู่จ้ะ แต่ว่าทางเรา please dog
Green
Yeah, you can't green yeah.
please now นี่ค่ะ เทียบให้ดูเลยจ้ะ
Like similar your face. Big one. นี่ค่ะทำการลงยำน้อง
น้องยังไม่ตายนะคะเจ๊กิมก็เลยเอาพริกแห้งนะคะใส่เข้าไปแช่น้ำให้น้องคายทรายออกมาค่ะ
ด้วยพริกเม็ดใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะให้น้องคายทราย
หลังจากนั้นนี่ก็เอามาล้างค่ะ
ที่เป็นเสี้ยนๆเป็นหินๆต่างๆนานาแบบนี้นะคะต้องถูออกให้หมดค่ะ จริงๆมันก็ถูไม่ยากนะนี่ขัดออกขัดออกแบบนี้ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อย
ยืนขัดไม่ไหวค่ะ เปลี่ยนท่าดีกว่าไปนั่งขัดนะคะ เพราะว่าเชลฟ์มันสูงมากอะค่ะ เจ๊กิมก็เลยมานั่งขัดเอานะคะ มันน่าจะทำสะดวกกว่านะ ก็ขัดไปขัดมาขัดไปขัดมาแบบนี้ละค่ะ จนกระทั่งหอยสะอาดนะคะ นี่ค่ะ ทำทุกตัวเลยค่ะ ขัดถูขัดถูขัดถูให้พวกเศษต่างๆที่เกาะอยู่ มันออกเวลานึ่งจะได้ไม่มีทรายค่ะ นี่สายตุ๊ดเรา ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะคะสายฉีดตรุด
นี่ ล้างได้ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเท่าหน้าจะกินเลยจ้า
อันนี้ไม่ใช่นะ ล้อเล่น ตัวนี้เอาไว้สำหรับฉีด
นี่ค่ะล้างเสร็จแล้วก็เตรียมเอาไปนึ่งจ้า
พวกล้างปลาล้างหอยพวกนี้ละค่ะข้างนอก
ลูกใหญ่ลูกโตมาก
ได้หลายตัวอยู่ค่ะ
นี่น่าจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วล่ะ เต็มกะละมังเดี๋ยววันนี้จะ นึ่งโหระพานะคะเก็บโหระพาจากข้างบ้านมาแล้วเดี๋ยวไปนึ่งกันค่ะระหว่างทางกลัวโหระพาไม่พอก็เลยเอาตะไคร้ไปนึ่งใส่ด้วยสักหน่อยเพิ่มความหอมจ้ะ แต่ว่าทำไมมันมีแต่หัวน้อยๆได้ล่ะ มีดีกว่าไม่มีอะเนาะใส่ไปก่อน โอ้ยน้องหัวน้อยเด้ ดูตะไคร้จะกิน เอ็นดูพอได้กินอยู่
นี่ค่ะ ก็เอามาจัดการนึ่งนะคะ เจ๊กิมไม่ใส่น้ำนะคะ เอาหอยลงไปใส่กระทะเลยค่ะ แล้วก็รองด้วยตะไคร้โรยโหระพานะคะ แล้วก็ปิดฝานึ่งค่ะ ประมาณไม่ถึง10 นาที
นี่ค่ะสุกแล้วจ้า ไหนมาดูสิ แกะดูเลยโอ้โหขนาดแค่แบบอันนี้ยังแบบว่า เดี๋ยวเอาน้องนี้ออกก่อนนะ ทุกคนคะใหญ่มากเวอร์ขอชิมหน่อยนะ หวานมาก หวานตะโกนแล้วก็ไม่ค่อยมีทรายเลยไม่มีทรายเลยนะไม่สาบไม่ชุบไม่ชอบเลย เดี๋ยวเจ๊กิมจะเอาไปยำน่าจะแซ่บอยู่
นี่ค่ะ แกะออกมาตัวใหญ่แบบนี้เลยจ้ะ หน้าตายำก็จะประมาณนี้นะคะ ทำแซ่บๆ ใส่พริกสดค่ะ วันนี้ทำข้าวมันไก่ให้ทุกคนที่บ้านทานค่ะ
Yeah, what kind of rice is it, dear?
อร่อยมาก อร่อยตะโกนคำเบิ่มเบิ่เทิม
Yes. Basmati with chicken soup.
นี่ก็คือคุณแม่ถามว่าข้าวมันไก่ทำยังไงเหรอเจ๊กิมก็เลย
She is converted to basmati. She loves it now.
บอกว่า เอาข้าวใส่กับน้ำซุปแค่นั้นละค่ะคุณแม่ โอ้ทุกคนค่ะมันเต็มปากเต็มคำมากนะคะ สดแล้วก็หวานมาก เป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ที่แท้ทรูที่เจ๊กิมแบบ ชอบอะเต็มปากเต็มคำแต่ว่าเมนูนี้มาตินไม่ชอบนะคะ ไม่ทานเลย แต่ว่าเดี๋ยววันหลังจะทำหอยทอดให้มาตินทานนางอาจจะเปลี่ยนใจมาเป็นหอย lover ก็ได้คุณพ่อคุณแม่ชอบมากเลยจ้า